สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนิดานะคะ กับ The Mindset Podcast ความสุขความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่ พอดแคสต์วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงกรณีที่เป็นกรณีข่าวของเราตอนนี้นะคะ ก็คือที่เป็นประเด็นในเรื่องของการที่เด็กอนุบาลถูกครูตีนั่นเองนะคะ โดยเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของประเด็นดราม่าหรือว่าสถานการณ์ใดเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาคุยถึงวิธีการป้องกันหรือวิธีการที่เราจะทำยังไงเนาะที่ถ้าหากว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนลูกของเรา หรือว่าลูกเราเจอการทำร้ายจิตใจทั้งทางวาจาหรือว่าทางด้านอารมณ์หรือว่าทางกายภาพก็แล้วแต่นะคะ พ่อแม่เนี่ยเราจะมีวิธีการคล้ายๆติด อาวุธ <laughs> ติดเครื่องมืออะไรไว้ให้กับลูกของเรานะคะ ว่าให้เขารู้ว่าถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เขาต้องสามารถที่จะเล่าให้พ่อแม่ฟังได้ เขาต้องสามารถที่จะพูดความจริงได้โดยที่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าประเด็นเนี้ยก็เป็นประเด็นที่มีคนเข้ามาถามเยอะมากเลยอะไรเงี้ยนะคะ ลูกค้าที่มีลูกอยู่อะไรเงี้ย ก็มาถามว่าถ้าเกิด เรามีวิธีการยังไงบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับลูกเรา หรือมันเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมชั้นของลูกแล้วทำยังไงให้ลูกเรากล้าที่จะเล่าให้เราฟังนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งต้องยอมรับก่อนว่ามันมีส่วนที่เราควบคุมได้กับส่วนที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ส่วนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเรื่องการอบรมครูหรืออะไรพวกนี้ อันนั้นถือว่า มันเป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา สิ่งที่อยู่ในการควบคุมของเราก็คือ 1 เราเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดที่เราก็คิดว่าดีที่สุดแล้วแหละนะ ตอนที่กระบวนการที่เราเลือกโรงเรียนเราก็อาจจะมีการพูดคุยกับครู ดูซิสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นยังไงนะคะ ครูดูมีจรรยาบรรณไหม มีแนวคิดยังไง ดูเป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนจิตใจยังไง ตรงเนี้ยเราก็ทำได้ดีที่สุดของเราก็คือ พยายามที่จะดูว่าครูเป็นลักษณะแบบไหน แล้วก็ดูแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็สังเกตได้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้แล้วถูกไหมคะ ดูหลายๆอย่าง ปัจจัยหลายๆอย่างของโรงเรียนนะคะ แนวคิดเจ้าของโรงเรียนเป็นยังไง ผู้บริหารเป็นคนลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะคะ มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและการดูแลเด็กแบบไหนอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้เราก็ เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็คงจะพยายามดูอย่างดีที่สุดแล้วแหละ ก่อนที่จะเลือกโรงเรียนให้ลูกใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเราทำดีที่สุดแล้วในการเลือกสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกแล้วเนี่ย ก็ต้องกลับมามองแฟกต์หรือความเป็นจริงก่อนว่าเราเลือกดีที่สุดแล้วแหละ แต่สิ่งเหล่านี้สามารถจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ถูกไหมคะ แม้กระทั่งโรงเรียนที่เราคิดว่าค่าเทอม ประมาณเนี้ยไม่น่าจะเกิดแต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ถูกไหมคะ เราไม่สามารถจะคาดเดา คนได้ถูกไหมคะ ทีนี้กลับมาในส่วนที่เราทำได้นี่คืออะไร ก็เป็นส่วนของลูกเรานะคะ เราไม่สามารถจะตามปกป้องลูกเราไปได้ตลอดชีวิตของเขานะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้คือให้เขารู้จักที่จะป้องกันตัวเองรู้จักที่จะพูดออกมาเวลาที่มีคนทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ว่ากับตัวเขาเองหรือกับคนในสังคมก็คืออย่างตัวอย่างเช่นเพื่อนร่วมห้องอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าเพื่อน ร่วมห้องของเราถูกตีเรายังไม่ถูกตีนะคะแต่ถ้าเด็กรู้ว่า อะไรที่ถูกต้องอะไรที่ผิดนะโอ้ยมีครูตีเพื่อนเราเงี้ยนะคะเด็กก็จะรู้จักที่จะกลับไปเล่าให้พ่อแม่ฟังได้นะถ้าเด็กถูกสอนมาว่า เฮ้ยเวลาเราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราต้องพูดออกมานะเราต้องเล่าให้พ่อแม่ฟังนะซึ่งอันเนี้ยมันมีปัจจัยอื่นร่วมอยู่ด้วยคือเด็กต้องกล้าที่จะพูดก่อนถูกไหมแปลว่าเด็กต้องมีความไว้ใจระหว่างตัวเด็กกับตัวพ่อแม่ก่อนเขาถึงจะกล้าเล่าให้เราฟังเขาต้องถูกปลูกฝังว่าเฮ้ยถ้ามีสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมเขาต้องกล้าพูดออกมานะไม่ใช่นิ่งเงียบไม่ใช่นิ่งเฉยถูกไหมคะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้กับลูกเราได้ตั้งแต่เล็กๆเลยนะและอันนี้สำคัญมาก เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องปลูกฝังให้ลูกตั้งแต่เล็กๆด้วยเพราะถ้าหากว่าคุณไม่ปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับลูกตั้งแต่เล็กๆเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นคนแบบเดิมกับตอนที่เขาถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆนี่แหละนะหลายๆคนที่โตขึ้นมาแล้วไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ถูกทำร้ายไม่ว่าทางด้านอารมณ์คำพูดวาจาหรือว่าทางกายภาพก็แล้วแต่แล้วเขายังทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นมันเป็นเพราะอะไร มันก็เป็นเพราะว่าเขาเติบโตมาในครอบครัวที่สอนเขาว่าเฮ้ยแบบนี้โอเคเฮ้ยแบบนี้ต้องทนเฮ้ยถูกคนทำร้ายถูกคนว่าถูกคน ทุบตีต้องทนได้เพราะเขาเองก็เคยอยู่ในครอบครัวที่เป็นแบบนั้นมาก่อนเขาอาจจะเคยเห็นแม่ถูกกระทำแล้วแม่ก็ยอมรับการกระทำนั้นถูกไหมหรือเขาอาจจะถูกพ่อแม่กระทำมาหรือถูกคนในครอบครัวกระทำมาแบบนั้นทั้งว่าทั้งตำหนิทั้งพูดจาไม่ดีทั้งอันนั้นคือการทำร้ายทางด้านวาจาเนาะแล้วก็ทางด้านอารมณ์ด้วยประชดประชันใส่นะคะโมโหใส่อะไรพวกนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เด็ก รับรู้และชินเกิดความคุ้นชินนะหรือถูกทำร้ายร่างกายนะเมื่อเขาโตขึ้นไปเนี่ยผ่านประสบการณ์ชีวิตเหล่านี้ มันคือความคุ้นชินสำหรับเด็กคนนี้เมื่อเขาโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้ถึงแม้จะไม่ชอบก็ตามถูกไหมคงไม่มีใครชอบหรอกถูกทำร้ายทางด้านวาจาทางด้านอารมณ์แล้วก็ทางกายถูกไหมไม่มีใครชอบหรอกแต่ทำไมคนเหล่านี้ถึงทนเพราะเขาคุ้นชินเขาเคยอยู่ในสภาวะครอบครัวที่บอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้ต้องทนเรื่องแบบนี้คือเป็นเรื่องปกติถูกไหมคะและเขาอาจจะไม่เคยเห็นแบบอื่นด้วยนะคะหรืออาจจะเคยเห็นแบบอื่นแต่คิดว่าก็ตัวฉันคุ้นชินกับแบบนี้นะคะดังนั้นเขาก็จะยอมรับการกระทำกับตัวเองที่เกิดขึ้นแบบนี้เช่นกันเมื่อเขาโตขึ้น ดังนั้นเป็นเรื่องจำเป็นที่พ่อแม่ต้องสั่งสอนและปลูกฝังลูกว่าการกระทำเหล่านี้ต้องไม่ยอมรับให้เกิดขึ้นกับทั้งตัวเองและผู้อื่นนะคะและเมื่อเกิดขึ้นเขาจะต้องทำอย่างไรเขาต้องมี action ทำยังไงบ้าง step ที่เขาต้องทำ1 2 3 4คืออะไรบ้างนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถสอนให้เด็กได้ตั้งแต่ตอนที่เขาเล็กๆเลยนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กที่ไปรังแกคนอื่นหรือว่าไปบูลลี่คนอื่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเคยถูกบูลลี่มาก่อนนะในสังคมที่เราเห็นปรากฏการณ์ที่คนออกมาบูลลี่กันออกมาคอมเมนต์ว่าตาม Instagram ตาม Facebook ของคนดังหรืออะไรเงี้ยนะคะก็เป็นเพราะว่าที่บ้านเขาอะสอนให้เขาเห็นว่าพฤติกรรมการบูลลี่หรือการไปว่าคนอื่นแบบไม่ให้เกียรติคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเห็นไหมคะดังนั้นคนที่ถูกบูลลี่ก็จะไปบูลลี่คนอื่นต่อเพราะว่าคนที่เคยถูกบูลลี่ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจ ไม่สามารถควบคุมชีวิตได้เลยฉันถูกคนอื่นบูลลี่ฉันถูกคนอื่นเนี่ยที่มีอำนาจเหนือกว่าฉันเนี่ยบูลลี่ฉันดังนั้นเมื่อฉันมีโอกาสฉันก็จะไปบูลลี่คนที่ฉันรู้สึกว่าอ่อนแอกว่าฉันเหมือนกันฉันจะได้รู้สึกว่าฉันมีอำนาจเช่นกันนึกออกไหมคะมันเป็นการที่เขาเคยถูกทำมาแล้วเขาก็ไปทำซ้ำต่อทีนี้กลับมาที่เรื่องของพ่อแม่พ่อแม่จะทำยังไงนะคะเมื่อเราส่งลูกของเราเนี่ย <laughs> ซึ่งเป็น ดวงใจของเราเนี่ยเนาะไปโรงเรียนถึงแม้จะเป็นโรงเรียนที่ดีแล้วหรือไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ในความคิดของเราเนี่ยนะเราก็คงคิดว่าเราเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดละสำหรับลูกนะคะ แต่จะดียังไงก็แล้วแต่ มันก็มีรูปแบบของการถูกทำร้ายที่สามารถเข้ามาได้ในทุกรูปแบบไม่ใช่จากเฉพาะครูแต่จาก คนที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนตำแหน่งต่างๆทั้งจากเพื่อนที่อายุเยอะกว่าลูกเราหรือเพื่อนอายุเท่ากันหรือเพื่อนรุ่นน้องก็แล้วแต่นะคะสามารถมาได้จากทุกทางเลยถูกไหมคะ บุคลากรต่างๆของโรงเรียนไม่ใช่เฉพาะแต่ครู ทีนี้สิ่งที่ต้องมีในความสัมพันธ์ของพ่อแม่และก็ลูกที่จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ทำให้เด็กกล้าที่จะพูดแล้วก็ เวลาที่เด็กเห็นความไม่ถูกต้องแล้วกล้าที่จะพูดออกมากล้าที่จะ take action นะคะมันคืออะไรประเด็นที่1เลยข้อที่1เลยคือเรื่องของ closeness ความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะโดยเฉพาะมันเป็นเรื่องของ emotional closeness มันเป็นเรื่องของ emotional intimacy ก็คือความใกล้ชิดทางด้านอารมณ์ความรู้สึก ที่แบบเด็กมีกับพ่อแม่นะคะคือก็แบบเขารู้สึกว่า ไม่ว่าเขามีความรู้สึกอะไรยังไงเขาสามารถที่จะแสดงและบอกกับพ่อแม่ได้โดยที่เขาจะไม่ถูกตำหนิไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เขารู้ว่าเขาสามารถร้องไห้ได้เขาสามารถที่จะเล่าให้พ่อแม่ฟังได้ว่าเขาดีใจเสียใจผิดหวังเรื่องอะไรและไม่ว่าเราจะเล่าให้พ่อแม่เราฟังว่าเรารู้สึกอย่างนี้เราผิดหวังเรื่องนี้เราดีใจอย่างนี้เราเสียใจอย่างนี้นะคะจากเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นและเราก็คาดหวังว่าพ่อแม่จะเข้าใจเราจะยอมรับว่าความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นความรู้สึกของเราที่ เรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้นพ่อแม่จะเข้าใจเราหวังดีกับเรา มีความอบอุ่น Caring ให้กับเรา เมื่อเราแสดงความรู้สึกที่เรามีให้พ่อแม่ฟังนะอันนี้คือ emotional intimacy คือความใกล้ชิดทางด้านอารมณ์ เมื่อตรงนี้มีแล้วเด็กก็จะรู้สึกใกล้ชิดเรา ทางด้านจิตใจนะคะมี closeness relationship นี้ถือว่ามีความ closeness ก็คือมีความไว้วางใจในความสัมพันธ์นี้ระหว่างลูกกับพ่อแม่ หรือลูกกับคนในครอบครัว เมื่อมีความใกล้ชิดตรงนี้นะคะมีความไว้เนื้อเชื่อใจตรงนี้มี trust เนาะมีความไว้ใจตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์นี้ เด็กก็จะมีอะไรเขาก็จะกล้าที่จะเล่าให้พ่อแม่ฟังถูกไหมคะแต่ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะคะลองนึกดูสิคะเวลาที่เด็กบอกว่าวันนี้ไปถูกเพื่อน แกล้ง ร้องไห้เสียใจแล้วพ่อแม่บอกว่าอุ๊ยเรื่องแค่นี้เองทำไมต้องร้องไห้ด้วยอดทนเป็นเด็กต้องอดทนหรือโดยเฉพาะที่เขาจะบอกว่าอะไรเด็กผู้ชายห้ามร้องไห้อันนี้คือผิดนะคะเราห้ามพูดแบบนั้น เป็นความเชื่อผิดๆว่าเด็กผู้ชายห้ามร้องไห้เด็กผู้ชายต้องเข้มแข็งเป็นความเชื่อที่ผิดเด็กผู้ชายก็คือคนเหมือนกันมีสิทธิ์จะเสียใจมีสิทธิ์จะร้องไห้ได้เหมือนกันถ้าหากว่าเราบอกกับเขาแบบนั้นมันคือการบอกเด็กว่าเอ้ยมีความรู้สึกไม่ได้นะเสียใจไม่ได้นะใครรังแกก็ต้องอดทนนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดนั่นคือการที่เรากำลังบอกเด็กให้เขาปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกของเขาไม่จริงเขาจะรู้สึกแบบนั้นไม่ได้ เมื่อเราพูดแบบนี้มันก็จะทำให้ไม่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างเด็กกับคนที่เป็นพ่อแม่อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างหรือ ถ้ามันหนักไปกว่านั้นก็คือพ่อแม่นี่แหละเป็นคนว่าลูกเลยเป็นคนทำร้ายลูกทางด้านจิตใจด้วยคำพูดทางวาจาทางด้านอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เช่นทำไมสอบได้แค่นี้ ทำไมสู้ลูกบ้านนู้นไม่ได้ล่ะทำไมบ้านนี้เขาเก่งกว่าล่ะเหล่านี้ก็คือเป็นการที่ทำให้ไม่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจในความสัมพันธ์นี้นะไม่เกิดความไว้ใจนะคะเพราะลูกกำลังรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจเราพ่อแม่ตัดสินเราพ่อแม่เอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ แต่ในมุมของพ่อแม่พ่อแม่มองว่าอะไรนี่คือความหวังดีฉันอยากให้ลูกเรียนเก่งขึ้นฉันอยากให้ลูกตั้งใจฉันก็เลยเอาลูกไปเปรียบเทียบกับพี่สาวของเขาฉันก็เอาลูกไปเปรียบเทียบกับลูกเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเรามองว่าเนี่ยน่าจะทำให้ลูกเนี่ยเกิดความกระตือรือร้นแล้วก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นแต่จะบอกเลยว่ามันได้เอฟเฟกต์หรือผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามกันเลยนะคะคือเด็กจะรู้สึกแย่กับตัวเองเด็กจะมี self esteem ที่ต่ำลงรู้สึกว่าฉันแย่จริงฉันสู้คนอื่นไม่ได้จริงและเมื่อเขาไปลงมือทำเขาก็จะไม่ตั้งใจเรียนเพราะเฮ้ยก็ฉันเป็นคนไม่ได้เรื่องนี่ก็ฉันเป็นคนไม่เก่งนี่ถูกไหมเขาก็จะไปทำสิ่งต่างๆเลือกที่จะทำการกระทำที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาเชื่อว่าฉันเป็นคนไม่ได้เรื่องเหมือนที่พ่อแม่บอกนั่นแหละจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำเนี่ยมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาต้องการให้มันเกิดจริงๆเนาะถ้าเราอยากให้ลูกเรียนเก่งอยากให้ลูกมีความพยายามตั้งเป้าหมายมีความอดทนสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องสนับสนุนเขานะคะไม่ใช่เอาเขาไป เปรียบเทียบหรือว่าพูดถึงเขาในเชิงลบนะคะอันนี้มันจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามเลยทีนี้เมื่อมีสิ่งที่เรียกว่าเหมือน emotional intimacy คือความใกล้ชิดทางด้านอารมณ์แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องสอนลูกให้เขารู้จักก็คือ boundaries ขอบเขตอะไรที่มนุษย์มีสิทธิ์ที่พึงจะได้รับเนาะถ้าเราไปดูพวกสิทธิมนุษยชนอะไรแบบนั้นนะแต่เราคงไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นถ้าเราสอนเด็กเนี่ยเราให้เขารู้ว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างถูกไหมสิทธิ์ของเขาคือเมื่อมีผู้ที่ทำอะไรที่ไม่แฟร์กับเขาไม่ยุติธรรมกับเขา ไม่ดีกับเขาไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ทางด้านอารมณ์ทางด้านกายวาจาก็แล้วแต่ เขามีสิทธิ์ที่จะพูดเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเองนะว่าสิ่งนี้ไม่สมควรที่จะเกิดกับตัวเขาและเราต้องปลูกฝังให้เขาเนี่ยมองอะไรหรือทำอะไรเพื่อส่วนรวมด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ถูกรังแกเขาไม่ถูกตี ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนถูกรังแกอยู่ฉันก็ทำเป็นเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเพื่อนอันเนี้ยไม่โอเคอันเนี้ยเราต้องสอนให้ลูกรู้จักที่จะดูแลเพื่อนๆด้วยดูแลสังคมด้วยถูกไหมคะเป็นหูเป็นตาให้กับเพื่อนๆด้วยให้กับสังคมด้วยว่าเอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นในห้องเรียนบ้างถูกไหมคะเฮ้ยมีเพื่อนถูกครูว่ารุนแรงหรือเปล่าเอ้ยมีเพื่อนถูกตีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องบอกลูกว่าเอ้ยถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นน่ะต้องมาเล่าให้พ่อแม่ฟังเลยนะ ถ้ามีเพื่อนถูกกระทำแบบนี้หรือมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ว่าตัวเราหรือตัวคนอื่นก็ตามเนี่ยนะคะเราอ่ะเป็นคนหนึ่งในสังคมดังนั้นเรามี responsibility เนาะ คำว่า responsibility แปลว่าอะไรคะแปลว่าความรับผิดชอบร่วม นั่นแปลว่าในการที่เราเป็นเด็กคนหนึ่งในห้องเรียนนั้นหรือเราเป็นประชาชนหนึ่งคนในประเทศนี้เรามีความรับผิดชอบร่วมกันที่จะดูแลสังคมนี้ ให้เกิดสิ่งดีๆและไม่ให้มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเราไปสอนลูกว่าเอ้ยเพื่อนถูกตีเหรอเรื่องของเขาช่างเขาอย่างเงี้ยนั่นคือการที่เราสอนลูกว่าไม่ต้องมี responsibility แปลว่าเราสอนลูกว่าเอ้ยนึกถึงแต่ตัวเองไม่ต้องไปนึกถึงคนอื่นไม่ต้องไปสนใจสังคมสังคมจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของสังคมอันนั้นคือการที่เราสอนลูกให้ไม่ต้องมี responsibility นะคะเรื่องของเขาช่างเขาอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยอันนี้คือการที่เรากำลังสอนลูกว่าไม่ต้องมีความรับผิดชอบในสังคมไม่ต้องมี responsibility ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอันหนึ่งคือเรื่องของ responsibility ที่เราต้องสอนให้ลูกเข้าใจแล้วว่าการที่เขาเป็นคนหนึ่งคนในสังคมนี้เขามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้างไม่ใช่แค่ชีวิตตัวเขาเองแต่สังคมโดยรวมนะสองคือเรื่องของ boundaries boundaries คือสิ่งที่คนอื่นจะกระทำต่อเขาได้หรือไม่ได้มีอะไรบ้างเขาต้องรู้ขอบเขตตรงนั้นแหละเขาต้องรู้ขอบเขตว่าเอ้ยครูเนี่ยมีสิทธิ์ทำยังไงกับเขาได้บ้างนะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยถ้าเราอ่านพวกหนังสือเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยหรือเราเคยปรึกษาคุณหมอหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องพูดคุยกับลูกเราเนาะตอนที่ไปอนุบาลเข้าเนอร์เซอรี่เนี่ยว่าเอ้ยคุณครูเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาแตะเนื้อต้องตัวหนูนะถูกไหมเด็กจะไม่เข้าใจละเอ้ยถ้าครูมา แตะต้องอวัยวะในส่วนที่เราเด็กอาจจะนึกว่าโอ้เป็นความรักหรือเปล่าแต่ถ้าแบบครูมาจับในส่วนที่ไม่เหมาะสมแล้วเด็กไม่รู้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมคะดังนั้นผู้ปกครองต้องคุยกับเด็กตอนที่เริ่มไปเข้าโรงเรียนนะสอนเด็กว่าแบบ ส่วนไหนส่วนไหนมีแต่ คนที่เลี้ยงเราหรือพ่อแม่เราที่จะสัมผัสได้นะตอนช่วงอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปเข้าโรงเรียนเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะ หรือว่าตอนเข้าเนอร์เซอรี่ยังได้อยู่คนไหนมีสิทธิ์ทำอะไรยังไงได้บ้างตรงนี้เราต้องชัดเจนเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่ชัดเจนเราไม่พูดให้ตรงตรงไปตรงมาเนี่ยเด็กจะเกิดความงงทันทีนะคะว่าอะไรได้อะไรไม่ได้มันจะเกิดพื้นที่เบลอๆเกิดขึ้นแล้วเด็กก็จะงงและเด็กอาจจะไม่รู้ได้นี่คือถ้าเขาไม่มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเขาไปโรงเรียนแล้วครูบอกว่าอุ๊ยการที่ครูตีนี่คือครูรักหนูนะ ถูกไหม เด็กสับสนทันทีและถ้าพ่อแม่ไม่ได้บอกเด็กมาว่าเฮ้ยการตีเนี่ยทำไม่ได้นะการตีเนี่ยผิดกฎหมายนะการตีเนี่ยไม่โอเคนะ ถ้าเราไม่เคยบอกลูกมาก่อนลูกไปโรงเรียนอะครูบอกว่าอุ๊ยที่ครูตีหนูเนี่ยเพราะว่าครูรักหนูนี่นะครูรักหนูครูรักหนูเนี่ยเด็กถูกสะกดจิตมาแบบนั้นเนี่ย เด็กก็จะคิดว่าอ๋องั้นไม่ต้องไปบอกใครก็คือยอมรับไปเพราะว่านี่คือครูรักเรานะ <laughs> เขาถึงตีเราถูกไหมคะเราซึ่งเป็นสถาบันครอบครัวเราซึ่งเป็นพ่อแม่เราซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบลูก 100% จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ในการทำให้เขาเข้าใจนะคะว่าอะไรสามารถเกิดขึ้นกับตัวเขาได้บ้างอะไร ที่เขาต้องทำบ้างเวลาที่เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเขานะคะอะไรที่คนอื่นมีสิทธิ์ที่จะทำหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะทำกับตัวเขาตรงเนี้ยเป็นข้อๆเราต้องพูดให้ลูกเข้าใจเลยนะคะนอกจากทางการสัมผัสทางกายแล้วนะคะการตีเนี่ยไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วถูกไหมคะการตีคือการลุกล้ำทางด้านร่างกายการทำร้ายทางด้านร่างกายเนี่ยคือไม่ได้อยู่แล้วและ สิ่งที่มันจะเบลอๆกว่านั้นคือการพูดจาถูกไหม ถ้าครูใช้อารมณ์รุนแรงกับเด็กโมโหเด็กพูดจารุนแรงกับเด็กพูดไม่ดีกับเด็กพูดว่าเด็กพูดเปรียบเทียบเด็กกับคนอื่นสิ่งเหล่านี้คือทำไม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้คนที่เป็นครูถ้าเรียนครูมาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่จะทำแต่ถามว่ามีเกิดขึ้นในโลกไหมมีอยู่แล้วแหละสิ่งเหล่านี้เด็กต้องเข้าใจเป็นพื้นฐานก่อนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำถ้าเกิดขึ้นแล้วต้องมาเล่าให้พ่อแม่ฟังทีนี้ก็เป็นการพิจารณาของพ่อแม่แล้วว่าเฮ้ยถ้าครูประจำชั้นของเราครูพี่เลี้ยงของเราพูดกับลูกเราแบบนี้บ่อยๆเนี่ยหรือพูด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเราจะต้องไปคุยกับโรงเรียนหรือเปล่านะอันนี้เป็นการพิจารณาของพ่อแม่แล้วถูกไหม แต่ถ้าเชิงพัฒนาการเด็กนี่มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วควรจะต้องไปคุยกับโรงเรียนอยู่แล้วว่าทำไมครูพูดกับลูกเราแบบนี้ถูกไหมทำไมครูโมโหใส่ลูกเราแบบนี้ทำไมครูใช้อารมณ์แบบนี้ทำไมครูตำหนิลูกทำไมครูเปรียบเทียบเด็กทำไมครูว่าเด็กทำไมครูใช้คำพูดรุนแรงกับเด็กอะไรแบบเนี้ยนะก็เป็นสิ่งที่เราต้องสอนลูกและต้องให้ลูกเข้าใจแบบชัดเจนเพราะลูกยังเล็กเนี่ยโดยเฉพาะถ้าลูกยังอยู่ชั้นปีที่เล็กๆเนี่ย เขาก็จะไม่เข้าใจหรอกว่าเอ๊ะครูพูดอย่างนี้เนี่ยคือถือว่ารุนแรงหรือไม่รุนแรงครูพูดอย่างเงี้ยคือเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเพราะเด็กคือเด็กถูกไหมเด็กไม่ใช่เด็กที่ไปเรียนจบครูมานี่เขาก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่ควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสม ดังนั้นเราต้องให้เขารู้ว่าอะถ้าครูพูดแบบนี้ไม่โอเคถ้าครูทำแบบนี้คือโอเคหรือไม่โอเคนะคะคนที่เป็นพ่อแม่ก็จะต้อง สอนลูกไว้ล่วงหน้าเลย อย่าให้มันต้องเกิดเหตุการณ์ไม่ดีแบบนี้แล้วค่อยต้องมานั่งสั่งสอนกันมาสอนลูกมาปลูกฝังลูกนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บอกเลยว่าต้องเกิดขึ้น 100% ก่อนที่ลูกจะไปโรงเรียนสิ่งเหล่านี้ต้องอยู่ในบทสนทนาระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูก เขาต้องเข้าใจว่าสิทธิพื้นฐาน ของตัวเขาเองซึ่งเป็นเด็กเนี่ย เป็นมนุษย์เนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่อย่างปลอดภัยไม่ถูกทำร้าย ทางด้านร่างกายและจิตใจถูกไหมนี่มันเป็นสิทธิของคนอยู่แล้ว นอกจากเรื่องต้องมี closeness ระหว่างเรากับลูกแล้วเนาะ relationship ต้องมีความไว้ใจกันเนี่ยสองเราต้องสอนให้เขาเข้าใจเรื่องของ boundaries นะคะขอบเขตอะไรที่คนอื่นทำกับเขาได้หรือทำกับเขาไม่ได้นะคะ และเรื่องของ responsibility คือความรับผิดชอบ ต่อทั้งตัวเองแล้วก็ต่อทั้งสังคมนะอันนั้นคือประเด็นที่2ประเด็นที่3ก็คือว่ามันต้องมีพื้นที่ให้เกิดการสื่อสารที่ดีนะคะระหว่างพ่อแม่กับลูก เช่นบางคนเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นช่วงก่อนนอนไหม เพราะหลายๆคนส่งลูกเข้านอนอยู่แล้ว ก่อนนอน10นาที20นาทีเล่านิทานกันแล้ว คุยกับลูกไหม วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างที่โรงเรียน มีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง เพื่อนคนนี้นิสัยเป็นยังไง เพื่อนคนนี้ดีกับหนูไหม ครูล่ะ ครูเป็นยังไง วันนี้ครูสอนอะไร เรียนอะไรบ้าง ชอบวิชาอะไร ไม่ชอบวิชาอะไร ครูคนนี้คนนั้นเป็นยังไง ถูกไหม คือหลายๆครั้งถ้าพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนริเริ่มบทสนทนาเหล่านี้ เด็กก็อาจจะไม่มีพื้นที่ที่จะมานั่งเล่าเรื่องพวกนี้แล้วฟัง ถ้าพ่อแม่หมดแต่ยุ่งกับเรื่องงาน ไม่ได้คุยกับลูกเลย เด็กก็ เอ๊ะ แล้วจะไปคุยช่วงไหน เด็กก็ไม่รู้ว่าเด็กจะเข้ามาคุยกับเราได้ตอนไหน แล้วก็เรื่องเหล่านี้ก็อาจจะถูกลืมๆไป ถูกไหม ถ้าหากว่ามันเกิดเรื่องที่ดีหรือไม่ดีกับเขา เราก็จะไม่มีทางรับรู้เลย ถูกไหมคะ ดังนั้นข้อที่3เนี่ยสำคัญมากคือเราต้องเปิดให้มันมีพื้นที่ในการพูดคุยสื่อสารกับลูกเกี่ยวกับชีวิตของลูกที่โรงเรียนนะคะ ทีนี้แหละถ้ามันมีการสื่อสารทุกๆวัน แล้วมันมีเรื่องพวกนี้ยังไงมันก็ต้องถูกพูดถึงถูกไหมเด็กก็จะต้องพูดออกมาอยู่แล้วเขาต้องมีการเล่าออกมาให้เราฟังอยู่แล้วว่ามันมีเรื่องแบบนี้ที่โรงเรียนนะคะใช่ไหมคะเราจะรับรู้ได้ผ่านโทนเสียง ผ่านสีหน้าแววตาเวลาที่เขาเล่าเรื่องพวกนี้นะคะมันดูได้ว่าเด็กมีความสุขที่ไปโรงเรียนหรือไม่มีความสุขถูกไหมคะสภาพจิตใจของเขาเป็นยังไงถ้าเราสังเกตเราต้องรู้นะคะเพราะว่าเด็กจะโกหกแสดงไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะเขายังเป็นเด็กอยู่เลยถูกไหมคะ จริงๆไม่มีใครโกหกและไม่มีใครแสดงได้หรอกต่อให้ลูกโตขึ้นเป็นวัยรุ่น10กว่าขวบอายุหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่เวลาที่เขาพูดอะไรออกมาเราจะรู้ได้ว่าคำพูดของเขามันสอดคล้องกับภาษากายของเขาหรือเปล่า เขาบอกเขามีความสุขแต่หน้าตาเขาเซ็งมากเลย <laughs> ถูกไหมมันไม่สอดคล้องกันแล้วแปลว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นละถูกไหมมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นละอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปถามแล้วต้องมีบทสนทนานั้นกับลูกทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยในการที่เราจะให้เขาเข้าใจว่า boundaries หรือว่าสิ่งที่คนอื่นสามารถทำกับเราได้หรือทำกับเราไม่ได้เนี่ย พื้นฐานมันก็ต้องมาจากที่ครอบครัวด้วยคือการกระทำของตัวพ่อแม่เองถ้าเราบอกว่าเฮ้ยครูจะมาว่าลูกไม่ได้นะแต่ตัวพ่อแม่ว่าลูกอยู่ทุกวันนะนั่นก็คือการที่เราบอกเขาทางอ้อมว่าเฮ้ยเราควรต้องยอมรับในการที่คนอื่นว่าเราถ้าพ่อแม่ โมโหใส่เด็ก นั่นก็คือการที่เรากำลังสอนเด็กว่าเฮ้ยลูกเนี่ยควรจะได้รับการ ถูกกระทำแบบนี้ ลูกควรที่จะยอมรับให้คนอื่นโมโหใส่ ลูกควรที่จะ ยินยอมและยอมรับกับการกระทำที่รุนแรงทางด้านวาจา ทางด้านอารมณ์ หลายคนไปใส่ใจแต่เรื่องของทางกายภาพ จริงๆแล้ว violence หรือว่าความรุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้ 3 ทาง ทางกายภาพ 1 2 ทางด้านอารมณ์ 3 ทางด้านคำพูด 3 ส่วน ซึ่งทางด้านอารมณ์และคำพูดมันเจ็บปวดกว่าทางด้านกายภาพด้วยซ้ำ <laughs> ในหลายๆครั้งนะคะ เจ็บพอๆกัน เจ็บในวิธีที่ต่างกัน และทิ้งบาดแผลที่ยาวนานมาก เราคงนึกถึงเหตุการณ์หลายๆอย่างได้ที่เฮ้ยตอนเด็กๆเคยถูกคนนี้ว่าแบบนั้น เคยถูกครูว่าแบบนี้ เคยถูกพ่อแม่ ทำร้ายจิตใจแบบนี้ แล้วเราก็จำจนโตเลยนะคะ นึกถึงทีไรก็ร้องไห้ทุกทีอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ลืมง่ายๆ มันจำไปได้ตลอดชีวิต และมันทิ้งคล้ายๆที่เราเรียกว่าเหมือนเป็นบาดแผลในใจเราไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ดังนั้นถ้าพ่อแม่บอกว่าเฮ้ยถ้าครูทำร้ายจิตใจ ถ้าครูว่าเราเราต้องไม่ยอมรับนะ แต่การกระทำของพ่อแม่มันสวนทางกัน คือในครอบครัวเนี่ยว่าเด็กใช้อารมณ์รุนแรงใจร้อนกับเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยน่ะคือการที่เราบอกเด็กทางอ้อมว่าให้ยอมรับพฤติกรรมเหล่านี้ เมื่อเด็กไปเจอที่โรงเรียนเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เมื่อเขาโตไปมีความรักไปมีความสัมพันธ์แล้วเขาเจอแฟนที่กระทำกับเขาแบบเนี้ย เขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เขาก็จะยอมรับมันไปโดยปริยาย ดังนั้นมันไม่มี shortcut ที่ง่าย ถ้าพ่อแม่เป็นยังไงเด็กก็จะยอมรับการกระทำแบบนั้นที่โรงเรียนเช่นกัน ถ้าพ่อแม่ไม่สอนเด็กในเรื่องของ boundaries นะคะ ว่าการกระทำแบบไหนที่เรามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้กับเราไม่ได้ ถ้าเด็กไม่รู้เส้นแบ่งตรงนั้นนะคะว่าตรงไหนที่ครูมีสิทธิ์เพื่อนมีสิทธิ์พูดกับเรา ตรงไหนที่เพื่อนและครูไม่มีสิทธิ์ทำกับเรา คำพูดแบบไหนคือดี คำพูดแบบไหนคือให้เกียรติ คำพูดแบบไหนคือไม่ให้เกียรติ ถ้าเด็กไม่เข้าใจ ถ้าเด็กเบลอๆงงๆว่าเอ๊ะคำพูดแบบนี้พูดกับเราได้ไหม แต่เอ๊ะพ่อแม่ก็พูดกับเราแบบนี้นี่ พ่อแม่ก็ว่าเราแบบนี้นี่ ถ้าเขาไปโรงเรียนแล้วเพื่อนว่าเราแบบเนี้ย เขาก็จะยอมรับการกระทำเหล่านั้น ดังนั้นนอกจากพ่อแม่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว พ่อแม่ต้องเชื่อแบบนั้นและปฏิบัติแบบนั้นกับลูกแล้วเนี่ย ก็คือให้เกียรติลูก เขาก็ต้องสั่งสอนนะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะต้องสั่งสอนลูกด้วยว่า เอ้ย คำพูดแบบไหนโอเค คำพูดแบบไหนไม่โอเค การกระทำแบบไหนโอเค การกระทำแบบไหนไม่โอเค แบบไหนที่เราไม่ยอมรับ เราต้องไม่ยอมรับการกระทำแบบไหน คำพูดแบบไหน และเมื่อเราเห็นในสังคม เราเห็นในห้องเรียน เราเห็นคนอื่นกระทำ เราต้องไม่ยอมรับเช่นกัน แม้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราก็ตาม และเด็กต้องมาบอกพ่อแม่ นะคะ นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ ที่จะเป็น วิธีที่จะช่วยป้องกันก่อนที่มันจะไปถึงเกิดเหตุอะไรที่รุนแรงนะคะพ่อแม่ถ้าสอนลูกไปแบบเนี้ยปลูกฝังไปแบบเนี้ยนะคะมันมีโอกาสอย่างสูงที่เราจะเห็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความอันตรายเหล่านี้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่มันจะเกิดความรุนแรงในระดับที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะรู้ได้ก่อนเราสามารถจะเข้าไปแจ้งโรงเรียนแล้วสามารถที่จะช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้ก่อนที่มันจะไปถึงขั้นที่มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถูกไหมคะก่อนที่มันจะไปถึงขั้นถูกทำร้ายทางด้านร่างกายก่อนที่มันจะไปถึงขั้นที่เด็กถูกต่อว่าทำร้ายจิตใจซ้ำๆๆๆๆไปจนมันเกิดเอฟเฟกต์เกิดผลลัพธ์ระยะยาวก็ฝากไว้นะคะนี่คือสิ่งที่พ่อแม่จำเป็นต้องทำนะขอย้ำว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรทำทำแล้วจะดีไม่ใช่มันคือสิ่งที่ต้องทำเราถึงบอกว่าจริงๆก่อนที่มีลูกพ่อแม่ทุกคนควรจะต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มันมีอะไรบ้างที่เราต้องสอนเด็กนะเพราะว่าเด็กเกิดมาไม่ได้รู้สิ่งเหล่านี้โดยอัตโนมัติและพ่อแม่เองถ้าหากว่ายังไม่สามารถสร้างความไว้วางใจกับลูกกลับมาดูการกระทำของพ่อแม่เองเราว่าลูกหรือเปล่าเราตำหนิลูกหรือเปล่าเราวิพากษ์วิจารณ์ลูกหรือเปล่าเราทำยังไงกับลูกเราเองนี่แหละที่สอนให้ลูกยอมรับกับการกระทำเหล่านี้หรือเปล่านะก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องกลับมามองในครอบครัวตัวเองก็ฝากไว้นะคะหวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะให้ทุกๆคนได้สามารถนำ3ข้อนี้ไปปฏิบัติได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะปกป้องลูกของเราได้อย่างแท้จริงนะการที่ลูกจะปกป้องตัวเองได้อย่างแท้จริงมันต้องเกิดขึ้นจากตัวเขาเองนี่แหละเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเขาเองเพราะเราไม่สามารถจะปกป้องเขาไปได้ตลอดชีวิตนี้นะและสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เด็กต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆและมันจะติดตัวเขาไปจนโตมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะไปเกิดขึ้นตอนโตมันต้องเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เขาเล็กๆเลยตอนที่เขาเล็กๆเขาเป็นไงเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะมันจะติดเป็นแพทเทิร์นรูปแบบของความคิดรูปแบบของพฤติกรรมไปจนโตเลยดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากให้เขามีชีวิตที่ดีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่ดีอยู่รอดปลอดภัยแวดล้อมตัวเองด้วยคนดีๆมันต้องเริ่มมาจากสถาบันครอบครัวก่อนมันไม่มีทางลัดอื่นๆแล้วล่ะค่ะเราไปหวังพึ่งที่อื่นไม่ได้หวังพึ่งโรงเรียนหวังพึ่งอะไรไม่ได้ทุกอย่างมันเริ่มมาจากสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัวก็นำไปปฏิบัติกันนะคะกับ3ข้อนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน The Mindset Podcast ค่ะ
The Mindset Podcast ความสุขความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่
และสำหรับใครที่ชอบเรื่องการพัฒนาตัวเองต้องการยกระดับผลลัพธ์ในชีวิตทั้ง 12 ด้านและสร้างธุรกิจ Expert Business ธุรกิจที่สร้างจากความรู้ความเชี่ยวชาญของคุณมาเข้าร่วมฟรีเวิร์กช็อปกันได้ที่กลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า 1% Mindset นะคะแล้วอย่าลืมกด subscribe The Mindset Podcast กันด้วยค่ะ